อยากประสบความสำเร็จตัดสิ่งนี้ให้ได้ก่อนนะคะ นั่นก็คือความกลัวนั่นเองนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าความกลัวเนี่ยมันเป็นตัวบล็อกเรานะคะ ไม่ให้ไปถึงเป้าหมายไม่ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จนะคะ อยากจะทำอะไรสักอย่าง แต่มีความกลัวอยู่ในใจ อุ้ยกลัวล้มเหลว กลัวทำไม่ได้ กลัวมีแต่คนว่า กลัวมีแต่คนมองไม่ดีนะคะ สารพัดอย่างนะคะที่คุณนะคะ กลัวไปซะทุกอย่างนะคะ ยิ่งคุณกลัวมากแค่ไหนนะคะ ความสำเร็จนะคะ หรือเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้มันก็ยิ่งห่างออกไป ห่างออกไปทุกๆทีนะคะ วันนี้นะ ถ้าคุณตัดความกลัวออกไปได้นะคะ รับรองชีวิตของคุณไฉไลแน่นอน รับรองชีวิตของคุณมันสำเร็จได้อย่างแน่นอน พี่จิ๊กเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน